MISS JEWLEX KARU เก้าสี่หก หรือน้องนามล พ่อเธอคือมิสเตอร์คารูแมนโซแปดร้อย และแม่ของเธอคือจิวเล็กแมดด็อกแปดศูนย์แปด เธอเป็นงัวที่สวยมาก เปรียบเสมือนนางพญา ที่มาเกิดอยู่ในจิวเล็กแลนด์ เธอเป็นงัวที่มีอัตราเจริญเติบโตได้ดี มีกล้ามเนื้อ ที่เห็นอย่างโดดเด่นและชัดเจน มีความยาว มีความลึก และมีเท้าที่ทรงพลัง ไม่ว่าท่วงท่าเดินของเธอดูสวยสดงดงาม ผลงานในสนามของเธอตั้งแต่วัยเยาว์ ตำแหน่ง Calf Champion ปี สองพันสิบแปด Intermediate Champion ปี สองพันสิบแปด Junior Champion ปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ Grand Champion สองสนามปี สองพันยี่สิบ ผลงานเธอโดดเด่นมากมาย รวมทั้งคะแนนเก็บที่มีดีกรีเป็นแม่พันธุ์ที่มีคะแนนสูงสุดในเมืองไทย ในช่วงระยะเวลานั้นต้องบอกเลยว่าไม่มีใครสู้เธอได้ เป็นความภาคภูมิใจของจิวเล็กแลนด์ที่มีงัวดีๆและสวยสดงดงาม และในวันนี้เธอกำลังเป็นแม่ donor ที่กำลังเตรียมขยายฝูงด้วยเทคโนโลยีของ ไอ วี เอฟ เพื่อเราจะได้จับคู่กับพ่อพันธุ์ชั้นนำระดับโลก และคู่ที่ทำสำเร็จ Embryo Transfer ไปแล้วก็คือ จับคู่กับมิสเตอร์บุตสัน สองศูนย์หกทับเจ็ด เป็นความลงตัวที่น้าจิวคิดว่าน่าจะสวยสดงดงาม และอีกตัวหนึ่งที่กำลังจะเตรียมจับคู่ก็คือ กับมิสเตอร์ วี แปด สามสองสองทับแปด ก็เป็นอีกหนึ่งพันธุกรรมที่ดีเลิศของค่าย วี แปด เรากำลังพัฒนาและขยายฝูง ในระยะเวลาอันสั้น เราต้องการให้งัว มีพันธุกรรมที่ดี มีอัตราเจริญเติบโตที่ดี มีโครงสร้างที่ดี รวมไปถึงมีฝูงงัวที่ดีด้วย ในอนาคตไม่นาน เราก็คงจะเห็นงัวที่เราทำขึ้นมาได้ออกมาวิ่งเล่นอยู่ที่จิวเล็กแลนด์